ตอนนี้นะครับเราก็ได้น้องอีกคนหนึ่งที่จะไป test รถปิกอัพกันแล้วนะครับ
ชื่ออะไรครับชื่ออะไร น้องไอติมเหรอโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยเดี๋ยวพี่จะสัมภาษณ์นิดนึงนะ
โอ้โหเห็นสาวๆ
นะสัมภาษณ์เกี่ยวเรื่องการขับรถปิกอัพ
ปล่อยปล่อยไปเลยสาวๆสองคนนี้เดี๋ยวผมไปสตาร์ทรถรอนะแล้วเดี๋ยวไปดูกันว่าน้องเขาจะ
เออ
test drive เป็นไงครับ
โจ้ทำอะไรอ่ะโจ้
เอออ่ะตอนนี้นะครับอยู่กับน้องไอติมนะครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะ
เป็นไงครับหลังจากที่ test drive แล้วนิ่มไหมครับ
อะไรนี่หนู test รถหรือ test พี่เนี่ย
เอ้ย
เขายังไม่ได้ test เลย
ยังไม่ได้ test ยังไม่ได้ test ไอติมครับปกติเคยมีประสบการณ์เนี่ยการขับขี่รถปิกอัพไหม
ครับ
ยังไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยเหรอ
ใช่
อยากลองไหม
อยากลองแต่ว่ามันน่ากลัว เพราะว่ารถมันทั้งใหญ่ทั้งยาว
นั่นรถใช่ไหมครับ ผมพอพูดถึงรถปิกอัพแล้วเนี่ยจะคิดว่าต้องคู่กับผู้ชายเท่านั้น คุณจะต้องเปลี่ยน mindset ของคุณนะเพราะผู้หญิงเนี่ยเวลาขับรถปิกอัพแล้วได้ความรู้สึกแบบเท่แล้วก็เป็นแบบสาย
ครับ
adventure สายลุยอะครับ
ได้แต่วันนี้พร้อมไหมที่จะลองแบบ test drive รถปิกอัพ
พวกพี่พร้อมนั่งไปกันหนูปะล่ะ
เอ้ยงั้น
สตาร์ทรถรอแล้ว
โอเคงั้นเอางี้ป่ะ
ไปไป
ไปกัน
ไปดูกันดีกว่าครับ
ครับผม
ไปครับ เป็นยังไงบ้างคะไอติมครับพอขึ้นมานั่งบนรถแล้วค่ะ
มันดูสูงกว่ารถเก๋งปกติก็เลยแบบรู้สึกแบบ
ครับ แล้วปกติเคยขับรถปิกอัพปะ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยนี่เป็นครั้งแรกเลยใช่ไหมคะ
ครั้งแรกค่ะดีใจกับพวกพี่ด้วยค่ะ
พี่จะทำให้ดีที่สุด ครับผม
ครั้งแรกของพี่เหมือนกันค่ะ
เราได้เป็นครั้งแรกของน้องเขาแล้วนะครับ
ใช่
เรื่องนี้ก็ขอเป็นครั้งแรกก็ยังดี
เป็นยังไงบ้างอ่ะเราพูดกันจริงจังซีเรียสเลย
เออเออ
ถ้าถ้าดูแล้วความรู้สึกแบบเหมือนรถเก๋งรถแบบเราเคยขับเลย
ครับ
แต่ว่ามันอาจจะสูงหน่อยนิดนึงถ้าเราใช้เวลาเข้ากับน้องได้อะ
อืม ครับ ครับ
มันก็เรา
ให้มันชินใช่ไหม
ให้มันชิน
ใช่เราก็น่าจะเข้ากันได้ค่ะพี่
ครับผม
เออ
หมายถึงหนูกับพี่ไม่ได้หมายถึง
อ่าอีกหนึ่งสาวน่ารักครับที่จะมาทดลองขับกับเรานะครับนั่นก็คือน้องมด X ครับผม
ครับผมโอ้โหน้องมดเอ็กซ์นี่น่ารักนะเต็มสิบนี่พี่ให้สองคะแนนนะครับ
มาก อุ้ยทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
อ้าวนี่ครับหนึ่งสองเอ๊
แต่ผมให้สาม
ข้ามไปนะฮะสำหรับ
หนึ่งสองสาม
อ่ะเป็นไงบ้างวันนี้ขับรถปิกอัพวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ก็รู้สึกว่ามันขับง่ายดีค่ะ แล้วก็อ่าเหมือน feel เวลาเราขับรถเก๋งอย่างเงี้ยค่ะ คือไม่ต่างกัน
การตกแต่งเป็นไงบ้าง
เรียบหรูดูดี แล้วก็ดูสปอร์ตค่ะ คือมันมองเห็นภาพแบบ กว้างมากอะแล้วก็คือมันสูงด้วยเนาะ
เป็นยังไงบ้างครับ หลังจากได้ขับรถปิกอัพจาก isuzusiamcity
จะบอกว่าขับง่ายกว่าที่คิดเลยค่ะ มองเห็นทัศนวิสัยในการขับขี่คือแบบกว้างอะ
งั้นมด X เป็นอีกหนึ่งเสียงยืนยันได้ไหมครับว่าผู้หญิงก็สามารถขับรถปิกอัพได้ครับ
ยืนยันเลยค่ะว่าสามารถขับได้แน่นอน
อ่าโอเค
อ่ะเดี๋ยวจองเลยโตนจองให้หน่อยพ่อรวย
จอยนะครับ ดาวด้วยนะ
เออ
ผ่อนให้ด้วยนะ
พ่อ สิบหกคันพ่อจองเลย ไปเลยพ่อ